ยุทธค่ะจากภาคอีสานตอนบนนะคะ ไปต่อกันที่อีสานตอนล่างค่ะ ที่นั่นเขาก็เร่งดำเนินการโครงการ หนึ่งล้านบาท หนึ่งตำบลตามนโยบายของรัฐบาลค่ะ
ติดตามความก้าวหน้ากับคุณมนทิราบำเหน็จพันธ์ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะประชาชนในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างยังคงดำเนินโครงการขับเคลื่อนตำบลละหนึ่งล้านบาทเพื่อเป็นการกระจายรายได้ให้กับเกษตรกรในช่วงว่างเว้นจากฤดูการทำนาในช่วงฤดูแล้งค่ะ ที่จังหวัดสุรินทร์ชาวบ้านจากสี่หมู่บ้านของตำบลกระโพอำเภอท่าตูมช่วยกันสร้างฝายชะลอน้ำบริเวณห้วยโพหมู่ที่สิบซึ่งเป็นผืนป่าต้นน้ำเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรงเพิ่มความชุ่มชื้นในพื้นที่ป่าต้นน้ำโดยได้รับเงินสนับสนุนจากโครงการสร้างรายได้และพัฒนาการเกษตรแก่ชุมชนเพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้ง ที่ตำบลป่าไร่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วหลังจากได้รับเงินช่วยเหลือตามโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งล้านบาทของรัฐบาลแล้วชาวบ้านต่างได้ร่วมกันปลูกพืชผักสวนครัวทำปุ๋ยอินทรีย์และทำโรงเรือนเพาะเห็ดเพื่อเป็นการสร้างรายได้และพัฒนาการเกษตรแก่ชุมชนเพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้ง ที่ตำบลกุดตุ้มอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิชาวบ้านได้ร่วมกันทำฝายชะลอน้ำและทำโครงการก่อสร้างศูนย์การเรียนรู้โครงการทำปุ๋ยชีวภาพภายหลังได้รับงบประมาณจากโครงการสร้างรายได้และพัฒนาการเกษตรแก่ชุมชนเพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งหรือโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งล้านบาท ที่จังหวัดยโสธรประชาชนในพื้นที่ตำบลเขื่องคำอำเภอเมืองร่วมกันขุดลอกแหล่งน้ำและวัชพืชที่กีดขวางทางน้ำเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยและภัยแล้งในพื้นที่ตามโครงการสร้างรายได้และพัฒนาการเกษตรแก่ชุมชนเพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งและเป็นการพัฒนาการเกษตรของชุมชนอย่างยั่งยืนต่อไป และที่จังหวัดอำนาจเจริญนายสุทธินันท์บุญมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเปิดโครงการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ชุมชนที่ตำบลลืออำเภอปทุมราชวงศาภายหลังจากได้รับเงินอุดหนุนตามโครงการสร้างรายได้และพัฒนาการเกษตรแก่ชุมชนเพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งหรือโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งล้านบาทสำหรับจังหวัดอำนาจเจริญได้รับการอนุมัติให้ดำเนินการโครงการจำนวนห้าสิบหกตำบลเจ็ดสิบหกโครงการรวมงบประมาณทั้งสิ้นห้าสิบหกล้านบาท ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศการขับเคลื่อนตำบลละหนึ่งล้านบาทในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างซึ่งจะสามารถกระจายรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรในช่วงว่างเว้นจากฤดูการทำนาในช่วงหน้าแล้งค่ะรายงานข่าวจากศูนย์ข่าวนครราชสีมาช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวอื่นๆที่น่าสนใจได้จากทางสถานีค่ะ
ขอบคุณค่ะจากเรื่องราวของ